จอมเตะเยาวชนไทยยังเดินหน้าเก็บเหรียญรางวัลในศึกเทควันโดเยาวชนเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างต่อเนื่องล่าสุด ขนมจีบ ณัฐกมลวาสนาไล่เตะคู่ชิงจากอิหร่าน สองถึงศูนย์ คว้าเหรียญทองรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมส่วน อิม พัชรกันภูลเกิดสู้เต็มที่ก่อนพ่ายจอมเตะจากอิหร่าน รอบชิงได้เหรียญเงินเท่านั้น ทั้งนี้เมื่อผ่านการแข่งขัน สอง วันไทยคว้าแล้ว สาม ทองหนึ่ง เงิน การแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ซึ่งชิงชัยกันเป็นครั้งที่ สิบสอง ที่เมืองเบรตประเทศเลบานอนเมื่อ สาม กันยายน หกสิบหก เปิดฉากชิงชัยเป็นวันที่สอง โดยมีจอมเตะเยาวชนของไทย ลงแข่งขันอีก สี่ รุ่นแบ่งเป็นชาย สอง รุ่น และหญิง สอง รุ่นผลปรากฏว่าจอมเตะเยาวชนไทยคว้ามาเพิ่มได้อีกหนึ่งเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญเงินโดยเหรียญทองได้จากประเภทหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมขนมจีบ ณัฐกมลวาสนาดีกรีแชมป์ยุวชนโลก สองพันสิบเก้า และแชมป์เยาวชนโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งโชว์ความเหนือชั้นเตะทำแต้มเอาชนะคู่แข่งมาตั้งแต่รอบแรกกระทั่งผ่านเข้าชิงชนะเอก ลิดกับโกดาซีรอฮานจากอิหร่านก่อน ขนมจีบจะใช้ทีเด็ด ทั้งจากลูกถีบและลูกเหยียบหัวทำแต้มชนะไปได้ สองถึงศูนย์ ยกคว้าเหรียญทองที่สามให้กับทัพจอมเตะเยาวชนไทยได้สำเร็จ ส่วนเหรียญเงินได้จากประเภทหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบสี่ กิโลกรัม อิม พัชรกันภูลเกิดดีกรีเหรียญทองแดงเยาวชนโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรอบแรกเตะเอาชนะเจ้าภาพเลบานอน สองถึงศูนย์ ยก รอบสองชนะจอร์แดน สองถึงศูนย์ ยก รอบรองชนะเลิศชนะอุซเบกิสถาน สองถึงหนึ่ง ยกเข้ามาเจอกับซิริยอการ จากอิหร่าน ในรอบชิงชนะเลิศยกแรกสู้กันสูสีช่วงต้นก่อนสาวอิหร่าน จะมาชิงจังหวะเตะหัวทำแต้มเอาชนะไปได้ยกสองพัชรกันพยายามบุกทำแต้มแต่ถูกดักเตะแพ้ไปอีกทำให้แพ้ไป ศูนย์ถึงสอง ยกได้เพียงเหรียญเงินเท่านั้น ขณะที่ประเภทชายทั้งรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ไตเติ้ล พรพวิทย์โตรื่นดีกรีรองแชมป์เยาวชนโลก สองพันยี่สิบสอง และรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลกรัม ต้นไม้ นิติพัฒน์ อามาตมนตรีเหรียญทองแดงยุวชนโลก สองพันยี่สิบสอง ทำได้ดีที่สุดเพียงรอบสอง หลังแพ้คู่แข่งจากเกาหลีใต้ ศูนย์ถึงสอง ยกทั้งคู่ สรุปผลงานหลังผ่าน สอง วันของศึกเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จอมเตะเยาวชน ทีมชาติไทยคว้ามาได้แล้ว สาม เหรียญทองจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมชาย อามี่ วิศวกรใจชู รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสอง กิโลกรัมหญิง บัว ปานบัวโมรมัต รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ขนมจีบ ณัฐกมลวาสนาและหนึ่งเหรียญเงินจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบสี่ กิโลกรัมหญิง อิมพัชรการภูลเกิด ซึ่งถือว่าเกินเป้าหมายที่สมาคมกีฬาเทควันโดตั้งเอาไว้ตอนแรกเพียงหนึ่งเหรียญทองเท่านั้น